คำอธิษฐานในถิ่นทุรกันดาร กันดารวิถี บทที่ สิบสี่ ข้อ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ชาวอิสราเอลที่เดินผ่านถิ่นทุรกันดารตามเสาเมฆที่พระเจ้าทรงนำทาง ตอนนี้พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับดินแดนคานาอันที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ พระเจ้าทรงเลือก สิบสอง คน หนึ่งคนจากแต่ละครอบครัวในอิสราเอล และส่งพวกเขาไปสำรวจดินแดนคานาอัน จาก สิบสอง คนที่ไปเยือนดินแดนคานาอัน มี สิบ คนรายงานดังนี้ ดินแดนคานาอันเป็นดินแดนที่ดีมาก มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหล และมีผลไม้ที่สวยงามมากมาย อย่างไรก็ตาม มีป้อมปราการขนาดใหญ่มาก และคนที่แข็งแกร่งอยู่ที่นั่น เราไปที่นั่นไม่ได้ เราเหมือนตั๊กแตน จากนั้นชาวอิสราเอลที่ได้ยินเรื่องนี้พูดว่า แทนที่จะสู้และตายกับชาวคานาอัน ให้เราตั้งผู้บัญชาการคนใหม่และกลับไปอียิปต์เถอะ ในความเป็นจริง พระเจ้าได้ยินคำบ่นของชาวอิสราเอลมานับไม่ถ้วน ตั้งแต่พวกเขาออกจากอียิปต์ แต่พระองค์ทรงเข้าใจและให้อภัยความไม่พอใจทั้งหมดของพวกเขา อย่างไรก็ตาม แม้ว่าดินแดนที่ทรงสัญญาไว้จะอยู่ใกล้แค่เอื้อม เมื่อพระเจ้าทรงได้ยินคำว่า กลับไปอียิปต์เถอะ พระองค์ตรัสกับโมเสสดังนี้ ชนชาติอิสราเอลเป็นชนชาติที่เพิกเฉยต่อเรา และไม่เชื่อในเรา ดังนั้นชนชาติอิสราเอลทั้งหมดจะถูกทำลายด้วยโรคระบาด โมเสส เราจะสร้างชนชาติใหม่เริ่มจากเจ้า พระเจ้าทรงโกรธมาก ความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้าและอิสราเอลดูเหมือนจะแตกหักไปโดยสิ้นเชิง พระเจ้าทรงโกรธและตรัสถึงการทำลายล้างอิสราเอลด้วยโรคระบาด ในเวลานั้น โมเสสยืนอยู่ระหว่างพระเจ้าและชาวอิสราเอล และเริ่มอธิษฐาน มีคำกล่าวว่า พระเจ้าทรงกิ้วช้าและเปี่ยมด้วยความรัก ทรงอภัยความผิดและการละเมิด ดังนั้นโปรดอภัยความผิดของชนชาตินี้ เหมือนที่พระองค์ทรงอภัยพวกเขาตั้งแต่พวกเขาออกจากอียิปต์ โมเสสพูดถึงลักษณะของพระเจ้าทีละอย่าง เราพูดถึงพระเจ้าผู้ไม่ทรงกิ้วง่าย และมีความรักมากมาย เขาอธิษฐานว่า แม้ว่าผู้คนจะทรยศและมีเจตนาร้าย แต่พระเจ้าทรงดีและเมตตา และจะทรงอภัยพวกเขา และจะเป็นประโยชน์ต่อพระเจ้า โมเสสกลัวแค่ไหนเมื่อเขาพูดเช่นนี้ แต่คนที่อธิษฐานคือคนที่รู้ว่าพระเจ้าคือใคร นอกจากนี้คนที่อธิษฐานคือคนที่พูดบางอย่างกับพระเจ้าด้วยความกล้าหาญ แม้ว่าเขาหรือเธอจะกลัวและตัวสั่น สำหรับครอบครัวของเรา ประเทศของเราและโลกของเรา พระเจ้าทรงได้ยินคำอธิษฐานของโมเสสและตอบรับ เราจะอภัยเจ้าตามคำของเจ้า นั่นมันน่าทึ่งมาก เพราะคำอธิษฐานของคนหนึ่งช่วยชนชาติได้ เพื่อนๆ มันเป็นเพียงคำอธิษฐานของโมเสสหรือ เรารู้จักพระทัยของพระเจ้าอย่างเต็มที่ และอธิษฐานโดยรู้ถึงพระสัญญาและลักษณะของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์ เมื่อเพื่อนของเราอธิษฐานระหว่างพระเจ้าและครอบครัวของเรา ระหว่างพระเจ้าและประเทศของเรา และระหว่างพระเจ้าและโลก พระเจ้าจะทรงช่วยครอบครัว ประเทศและโลกของเราให้รอดอย่างแน่นอน